ช่วงตอบคำถามเหมียวเหมียวเลี้ยงน้องแมวระบบปิดจะเลี้ยงน้องยังไงไม่ให้เครียดและทำลายข้าวของค่ะ เราจะใช้ตัวนี้นะคะ Catnip Aroma Relax Spray โดยที่เรานะคะจะใช้สเปรย์ตัวนี้ฉีดบนที่นอนหรือว่าที่ที่น้องชอบอยู่ค่ะ ถ้าเวลาที่เราต้องการเล่นกับน้องนะคะ ก็ฉีดบนมือก็ได้จะได้ช่วยให้น้องผ่อนคลายมากขึ้นค่ะ หรือว่าจะฉีดพ่นบนของเล่นของน้องก็ได้ด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะนอกจากจะช่วยให้น้องผ่อนคลายแล้วยังสามารถป้องกันมดและแมลงบริเวณรอบๆจานอาหารของน้องด้วยค่ะ และอีกหนึ่งอย่างนะคะที่เราชอบของแบรนด์ Cat Needs มากๆเลยก็คือเขาเป็นผลิตภัณฑ์ที่ผลิตจากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็จะหมดห่วงเรื่องความปลอดภัยค่ะเพราะน้องแมวสามารถเลียได้ ตั้งแต่ที่เราเลี้ยงน้องมานะคะ น้องไม่เคยมีพฤติกรรมก้าวร้าวที่ข่วนเฟอร์นิเจอร์หรือทำลายข้าวของเลย การที่น้องไม่เครียดนะคะ ก็จะช่วยลดพฤติกรรมที่ชอบขีดข่วนเฟอร์นิเจอร์ค่ะ ใครที่เลี้ยงน้องแมวระบบปิดนะคะแล้วเจอปัญหาเหล่านี้แนะนำให้ลองซื้อมาใช้เลยค่ะ เพราะว่าจะช่วยให้น้องอารมณ์ดีแล้วก็ผ่อนคลายนะคะ เจ้านายของเราแฮปปี้ทาสอย่างเราก็มีความสุขตามค่ะ